ครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาพักที่ Uncle Phu นะครับ จังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวยังไงเราตามเข้าไปชมที่พักด้านในกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ห้องพักแล้วนะครับ เป็นห้องหมายเลข7นะครับ ครับเดี๋ยวเราตามมาชมด้านนอกกันนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ มุมถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศที่จอดรถนะครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปชมห้องอาหารกันนะครับ นะครับ อีกหนึ่งมุมนะครับ ครับเขาแนะนำว่าน้ำตกทีลอซูนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับจะพาไปชมแม่น้ำนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่พักนะครับ เดี๋ยวเราตามไปนะครับ เพราะว่า เป็นที่พักของเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเปิดประตูฝั่งตรงข้ามแล้วเข้ากันไปเลยนะครับ หนึ่งไฮไลท์นะครับ สะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200ครับ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับเขื่อนภูมิพลครับ ดีมากๆเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนไปกันครับ จากที่พักนะครับ เดี๋ยวเราเดินข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามกันครับ ภูปิงวัลเล่และ Uncle Phu นะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปชมแม่น้ำกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ตัวแม่น้ำแล้วนะครับ เข้ามาในพื้นที่ของทางบ้านเจ้าของนะครับ บรรยากาศริมน้ำสวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของทางที่พักเรานะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ก็มีตู้ไอติมด้วยนะครับ การหน้าฟรอนต์นะครับ มีเครื่องดื่มนะครับ ครับ ตอนนี้เป็นมื้ออาหารเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะ นั่งกันนะครับ ครับบรรยากาศนะครับด้านในนะครับ ก่อนที่เรารับประทานอาหารนะฮะเราก็สำรวจรีวิวนะครับ Uncle Phu นะครับ ผมบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ที่นี่ครบวงจรนะครับ มีกาแฟให้สั่งเลยนะครับ